แดงเพชรชลธารนะครับไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินฟ้าสยามโตราชทัณฑ์วันนี้อุทัยทัพอาสาอดีตผู้การเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเองเลยอ่ะหรือว่าพี่โตพี่โตราชทัณฑ์มาเอง
ครับวันนี้นะครับคู่นี้นี่ถือว่าถูกคู่เลยนะครับ ประเภทชกสนุกด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยเจอกับฟ้าสยามโตราชทัณฑ์ยิมนะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยนี่ห้ามกระพริบตาเลยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีเลยครับมวยคู่นี้
นี่แหละครับในสามไฟหลังของฝ่ายแดงนะครับเพชรชลธารรายนี้ชนะภูทอกนะครับ ภูทอกสมงคลการช่างนะครับภูทอกครับ แล้วก็มาชนะปตักนินซินบีมวยไทยสองครั้งติด แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับชนะฟ้าสยามโตราชทัณฑ์ยิม ครั้งล่าสุดรายนี้ก็ คือชนะมาสามไฟหลังว่างั้นเถอะชนะภูทอกชนะปตักนินแล้วก็มาชนะปตักนินน้ำเงินนะครับฟ้าสยามรายนี้ชนะเพชรอ่าวไทยแล้วก็มาแพ้เพชรพรัญชัยยกสี่ แล้วก็ครั้งล่าสุดรายนี้โดนไซมงคลเดชเพชรสีทองน็อกยกสี่ คู่นี้ก็ชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวอารานุชกลางและปรวัตรแขกสินธรนะครับ คู่นี้นี่จับตาดูดีๆนะครับประเภทอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ้าว นี่เลยครับในรุ่นนี้นะครับในอดีตที่ผ่านๆมาในยอดมวยเลยอ่ะร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ก็ต้องยกให้เลยนะครับฉมวกเพชรนี่ฉมวกเพชรห้าพลังนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเพชรดำลูกบ่อไร่อย่างนี้แล้วก็ยอดมวยสองแบบนะครับทั้งอดีตแชมป์โลกแล้วก็ยอดมวยไทยก็คือสามารถพยัคฆ์อรุณนะแล้วก็พยัคฆ์ ผู้พี่ก้องธรณีอีกนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรมแล้วก็ซุปเปอร์เล็ก สายฟ้าแสงมรกตในอดีตแชมป์เหมือนกันนะแล้วก็แสนชัยโสคิงซาตานี่โอ้โหไม่ต้องห่วงยอดมวย แล้วก็พนมทนเล็กห้าพลังศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคนะครับดอกไม้ป่าบอพงสว่างนี่แหละครับแต่ละคนแต่ละคนในรุ่นนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยหรือแม้กระทั่งราชบุรีเพชรยินดีด้วยนะ
โอ้โหนี่ครับมา big name ทั้งนั้นครับ ยอดมวยในอดีตระดับแชมเปี้ยนระดับเงินแสนเลยครับต้องขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากคุณอาสมิงขาวครับคุณดำรงตายทองครับปรมาจารย์ของวงการมวยของเราครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกมานี่ครับไฟแดงเจ้าเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินฟ้าสยามโตราชทัณฑ์ยิมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ เรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยครับนายจักรีศรีเหมือนทองนะครับดาวดังของกระบี่หัวหน้าคณะคุณอดิศักดิ์กิจการนะครับแล้วก็มีคุณนิชพลกิจการครับเป็นผู้จัดการพร้อมด้วยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์วงกตแล้วก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอดิศักดิ์นักชกในดวงใจนี่แม่ซุปตายุคปัจจุบันครับแชมป์โลกครับเจ้ารถถังครับรถถังจิตเมืองนนท์โอ้จอมบูเลยครับ แปดสิบสี่ ครั้งชนะ หกสิบสอง แพ้ ยี่สิบ แล้วก็เสมอ สอง ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินรุ่นพี่ครับฟ้าสยาม โตราชทัณฑ์ยิมนะครับนายเชิงชนอาสาเจ้า ยี่สิบสอง ปีจากโพนทองร้อยเอ็ดนี่ครับดีกรีเกียรติประวัตินี่ เป็นรองแชมป์มวยรอบนะครับรองแชมป์มวยรอบรอบใหญ่หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับคุณโตราชทัณฑ์ยิม ก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับแล้วก็นักชกในดวงใจก็คือหยกเพชรโอ้คนนี้ก็ดังมากๆเลยครับหยกเพชรเพชรเกษมนะครับเจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบแพ้สิบครั้งครับ
เอาละครับยกแรกนี่เริ่มขึ้นมาเดินขยับเข้าหาตามสไตล์เลยนะครับฟ้าสยามหรือชื่อเดิมนี่กบภูเขาแล้วครับเรียกว่ากระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยนั้นได้เปรียบแน่นะครับอยู่ที่สภาพร่างกายเพชรชลธารรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธที่เด็ดที่ขาดนี่ทั้งหมัดทั้งศอกนี่ก็มีครับ
อ่าวันนี้นะครับพี่โตราชธานีอุทัยทัพอาสามาเองเลยอยู่ที่มุมนี่ลุ้นเลยนะครับนี่แหละครับรายการนี้ใครๆก็ดูนะครับ ทูพยูมวยมันมันสุขนะครับต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์มีแต่ให้ก็ให้อย่างเดียวเลยทีเดียวนี่แหละครับแล้วก็นึกถึงโตโยต้าก็ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์นะครับวันนี้ทั้งนี่ท่าน นี่อดีตผู้การนะครับของเราวิชัยสังประภัยนี่หืมก็ชมรายการนี้บอกว่าชอบมากๆเลยทีเดียวไม่ต้องห่วง
ครับ
ท่านนี้นะครับก็คือว่าในนามของพี่ดีๆนี่สีกันตลอดว่างั้นเถอะ
ครับนี่ครับอ่าเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่มากมายเลยครับอ่าหลายๆท่านบอกว่ามาอุ้ยโอ้โหขวานี่สวยครับฝ่ายแดง โอ้โหดูนี่เพิ่งจะยกแรกในช่วงปลายยกครับเชื่อว่าเดี๋ยวยกต่อไปนี่มาทีเด็ดทีขาดได้เห็นกัน สถานพยาบาลนะครับต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายฮังวินัยวีระพุชงครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี ซี พี เอฟ รวมถึง True Corporation ครับชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอร์คเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิและเจไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่สองมาได้นะครับเดินขยับเข้าหาตามสไตล์เลยแล้วครับเพชรชลธาร ดูว่าฟ้าสยามเองเก๋าเกมนะครับรุ่นพี่ยังไม่รีบร้อนชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีแข้งซ้ายหน้า เริ่มจะทำผลงานได้ดีเหมือนกันประมาทไม่ได้นะครับเพชรชลธารรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่อาวุธนั้นแรงทุกลูกนะครับมีหมัดนี่ที่สามารถจะพลิกเกมได้ตลอดเวลาครับ
อ้าวน้ำเงินนะครับฟ้าสยามมีหัวล้นๆนิดนึงเอาหมัดไป เพชรชลธารมาขยับมานี่แหละครับนี่แหละทุกพยูมวยมันวันศุกร์มันต้องมันอย่างนี้ณัฐเดชนะครับวชิระรัตนวงศ์นะครับหรือว่าเสี่ยโบ๊ทนี่ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงประธานบริษัทบิ๊กดีบ็อกซิ่งโมชั่นจำกัดนะครับนี่ คุณชัยคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ไม่ต้องห่วงในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ยทีมงานออกมาเบิกเบิกแล้วก็เปรี้ยตลอดเอามาดู
โอ้ย
นี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์นี่วันนี้รองคู่เอกนะครับอ้าวฝ่ายแดงเพชรชลธารน้ำเงินฟ้าสยามอ้าวขวายังติด
โอ้โหดูครับมาตอนนี้ ยกสองครับแต่ทั้งคู่นี่โอ้โหดูการออกอาวุธดูครับว่า <laughs> โอ้โหมันมีช็อตหวาดเสียวตื่นเต้นตลอดเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าขยับเข้าไปนี่ทิ้งหมัดขวาแต่ละครั้งนี่ดูน่ากลัวเลยนะครับเพชรชลธาร ดูว่าฟ้าสยามเองก็ไม่ประมาทนะครับชกละเอียดด้วย เพชรชลธารง้างหมัดมานี่ก็จะมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้นะครับแล้วก็ชกในเกมตั้งรับ ดูนะครับโดนแข้งขวาไปเหมือนกันต้องขยันโต้นะครับไปรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับฟ้าสยาม
อ้าวฝ่ายแดงนะครับเพชรชลธารน้ำเงินฟ้าสยาม นี่นะครับวันนี้ดรชาพิชารายับเสดูด้วยนะนู่นจากขุขันธ์ศรีสะเกษ แล้วก็สิริพงษ์รัศมีจากหนองจอกก็ลุ้นอยู่ลุ้นรายการนี้ลุ้นกันทั้งเมืองมานะเอาโอ้โห ยัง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 ไม่ลึกลึกกันขอหนึ่งมือใจแต่เอาโดนเตะตัดล่างไปทีนึงปลายยกปลายยกฝ่ายแดงเพชรชลธารน้ำเงินฟ้าสยามมันต้องมันอย่างนี้ ไม่มันไม่ใช่นี่เลยครับแล้วก็รางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์สองนะครับ
ไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซุปเปอร์กาแฟและก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สอง
นั่น
หกหกสอง
อ่า
หกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ทั้งหมด ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการสิบเก้าแห่ง
ครับ
รับประกันยนต์แปดปีรถผู้ตั้งสิบปีนะเออยาวนานเอ้าคุณ
โอ้โห
โอ้โหเจาะยางทีเดียวเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวโอ้ย อ่ะ
ดูว่ากรรมการนี่ต้องนับเลยนะครับโอ้โหเพชรชลธารนี่บอกแล้วแรงทุกลูกนะครับ
โอ้โห
ก็พยายามจะเบียดจะชนตั้งแต่ต้นยกเลย
อ้าว
ฟ้าสยามไปตั้งรับเยอะนะครับโดนขาเข้าไปนี่มันจะสะสมนะครับ
แม่ ทำท่าจะลุกไม่ไหวแล้วอ่ะนะฟ้าสยามอ้าวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเจาะยางไปปังเข้าไปโอ้ยอะไรก็ อะไรก็เจ็บไปอีกแล้วเอาเอาอีกแล้วเพชรชลธารอัดมาอัดมา ฟ้าสยามอ้าว งองแงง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 กรรมการยุติการชกเลยนะครับยกสามโอ้ยสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ ก็นี่แหละครับนายแพทย์ นายแพทย์จิตรศักดิ์ก็ขึ้นบนเวทีเลยนี่แหละครับมาดผู้ชนะนะครับเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยชนะที่